โดดเข้าไปสับก่อนเลย แล้วก็ต่อยเข้าไปล่วงไปครับ คอมโบเดียวพอ สับเข้าไป ต่อยล่วง โดดเข้าไปสับ ต่อยเข้าไปแล้วก็ฟัน อุ้ยไม่ตาย โอ้ มันไม่ตายอย่างนั้นเหรอ ปิดฉากด้วยหมัดเลยครับ รออะไรล่ะ เฮ้ย เชี่ย โคตรสวย โคตรเท่ โคตรถูกใจ เราขึ้นห้าล้านปุ๊บเวลาเราจอยเข้าเซิร์ฟมันมีอันนี้เด้งขึ้นมาว่ะ อย่างเอา
ร้าน ทีบัคช็อปบริการเติมเกมแบบคุ้มจัด จัดกันมาให้ถึง rate สิบสี่ กันเลยทีเดียวเชียว ทางร้านก็จะมีบริการกด game pass map ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy และ map ยอดฮิตต่างๆ อีกเพียบ อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แอดมินเพจเป็นผู้หญิงซะด้วย อย่าลืมที่จะไปจีบ เฮ้ย อย่าลืมที่จะไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เฮ้ย น้องๆ คนไหนกำลังมองหาร้านเติมเกมคุ้มๆ พี่แนะนำร้านนี้เลยครับ ลีซิกช็อป ร้านบริการกด game pass map ต่างๆ ในราคาที่โคตรถูก ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits map King Legacy และ map อื่นๆ อีกมากมาย ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันในราคาที่โคตรถูกเพียงแค่ หกสิบ บาท แล้วยังมีบริการอื่นๆ อีกมากมาย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคฮะ ก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนที่ยังไม่ได้นอนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะฮะ Sharky แล้วในวันนี้เราก็อยู่กับเกม King Legacy ล่าค่าหัวกันอีกเช่นเคย ล่าค่าหัวกันอีกแล้ว หลังจากที่บอกไปคลิปที่แล้วนะว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาล่าค่าหัวขึ้น ห้า เอ็ม นะครับนะ จะ ห้า เอ็ม แล้วขาดแค่หมื่นเดียว เหมือนเดิมครับ วันนี้กูจะตายหรือเปล่านะ ตอนขึ้น ตอนขึ้นสามล้านอะอะไรนะตอนขึ้นสามล้าน ผมก็ตาย <laughs> ตอนขึ้นสี่ล้านผมก็ตายแม่งเอ้ยมันเป็นอาถรรพ์แน่นอนเลยวะวันนี้เราจะล้างอาถรรพ์ได้หรือเปล่า ต้องมาชมกันครับท่านผู้ชม โอเค มา วันนี้เราต้องไปห้าล้านให้ได้ ฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็เอาผลที่ผมถนัดไปเช่นเคยนั่นก็คือคอมโบผลยางดาบเอ็มมานั่นเอง ไป ลุยกันเลยดีกว่า กระทืบไลค์ให้ด้วย ขอบคุณมาก ลืมหอกครับ แม่งเอ้ยจะไปล่าค่าหัวแต่ลืมหอกไว้ กลับมาเอาหอกก่อน แม่งจะไปแบบไม่มีหอกมันก็กระไรอยู่เออเพราะว่าไม่ชินไง ผมต้องพกหอกติดตัวไว้ตลอด เวลาเราใกล้ตายเราก็จะหนีได้ <laughs> เออ แล้วกูคิดอะไรออกด้วยไง และผมคิดอะไรออกด้วยไง ล่วงไปหนึ่งครับ สวย เออฮืออย่างเอาครับ <laughs> เอ้ากลายเป็นปั๊มค่าหัวซะแล้วกู โอเคขอค่าหัวหน่อยแล้วกันนะ อืม thank you นะ อืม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 นี่ได้มาอีกแล้ว เอ้าไม่ตาย ล่วง เอาเหี้ยเออสามทับสาม thank you thank you นะ ไปครับ เราไปล่ากับคนจริงๆกันเลยดีกว่า ตอนนี้สี่เก้าเก้าแล้ว ไป มากันที่เซิร์ฟแรกเลยครับท่านผู้ชม ตะกี้ไปก็ฆ่ารหัสไก่มา โอเค เตรียมดาบของแต่งใส่แล้ว มา ตอนนี้ผมก็จะไปถึงครึ่งทางแล้วนะครับนะ เป้าหมายผมคือ สิบ เอ็ม แล้วก็ขึ้นเป็น top หนึ่งของเกม King Legacy แล้ว ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้ว เออ ช่วงนี้ก็ท้อเด้เออ มันไม่ค่อยอยากล่าเท่าไหร่นะ ไม่ใช่ไม่อยากล่า กูขี้เกียจแม่ง <laughs> นะอาจจะขึ้นสิบล้านช้านะทุกคน เพราะว่าผมอ๋อเออขี้เกียจ โอ้โห แล้วผมไม่ได้วอร์มมาก่อนด้วยนะ <laughs> เอ้ย แล้วเป็นตาแรกของวันเลย เซิร์ฟแรกของวันเลย โอ้โหเฮียมีโปรซะด้วย <laughs> เอามีโปรซะด้วย ล่วงไปหนึ่งครับ ได้มาห้าร้อยละ เอา เอา เย้เฮ้ยเฮ้ยห้าล้านแล้วเว้ยเฮียปิดคลิปไปเชอปิดคลิปทวน เออค่าตัวเดียวห้าล้านเลย เชื่ออะไรวะ อะ <laughs> เอา เอาแล้วคลิปนี้กูควรทำไงอะ เฮีย เฮียอะไรวะ ฆ่าคนเดียวขึ้นห้าล้าน เออ ไง กูนี่สตันเลย เอา เอาคลิปนี้มันจบไปขนาดนี้เลยเหรอ บ้านะไม่นะ เฮ้ย มันต้องต่อยสักหน่อยสิวะท่านผู้ชมใช่ไหมอ่าอย่างนี้มันก็จบไวเกินไปไม่ได้ เราเดี๋ยวเดี๋ยวเราล่าราคาหัวกันอีกสักหน่อยละกันทำให้คลิปแม่งยาวขึ้น แสบเข้าไปล่วง ฝันเลยนี่ ต่อยเข้าไปครับ โบ๊ะเอาเฮ้ย ฝัน เอาหายไปไหนอะเอาเฮ้ยมันหายไปไหนวะ ฝันเข้าไปเออแตก มาต่อกันที่เซิร์ฟนี้ครับนัวๆเลยเฮ้ยลืมเปิดเกียร์สี่ มาเอาไอ้ที่อยู่ใกล้ๆกันนี้ก่อนเลย ฟัน ต่อยหมัดเป็นคนยางยืดล่วง โอ้ยผลได้บั๊กด้วย ฟันเข้าไปอาห้านกย่างนกย่าง จะไปไหน จะไปไหน ต่อยเข้าไปสาบเข้าไปลูกอีกหนึ่งครับ อ่ามาหมาพ่อหนุ่ม เอาเอาทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะมาครับมาครับเราเจอกับบั๊กผลได้ซะด้วย เฮ้ย มันจะโหนไปไหนนะฮะ มาดิ มาดิ ลาก่อนพ่อหนุ่มลาก่อนบั๊กผลได้หรอ อ๋ออ่าไอ้นี่ไม่ยอมไอ้นี่ไม่ยอม ยีดฟันกูโดนด้วยเหี้ย โหมันไวซะเหลือเกินถ้าเราไม่มีฮาคิสังเกตนี่มองมองจับตัวมันยากนะ อยู่ไหนวะ อ๋อเอามันโหนอยู่ด้านล่างเรา เอาดิ เราต้องขึ้นไปบนหัวมันครับเพราะว่ามันโหนใจไม่ถึงเรา สวนไปดิเย็ดเท่โอ้โหไม่โดนมันจังๆว่ะ ไม่โดนมันจังๆว่ะเดี๋ยวกู reset ตัวอาหาที่สังเกตก่อน มาอีกรอบครับ มาตรงนี้ดีกว่าจะได้ไม่มีคนเจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ยมังกรเฮ้ย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยมากันเยอะเกินไปเปล่าไอ้สัตว์ยิ่งระแวงอยู่ อันนี้คืออะไรวะทุกคน เฮ้ยอันนี้คืออะไรวะ อ๋อมันแจ้งเตือนเวลาเราเข้าเซิร์ฟใช่ไหม เฮ้ยเชี่ยโคตรสวยโคตรเท่โคตรถูกใจ เย็ด เราขึ้นห้าล้านปุ๊บเวลาเราจอยเข้าเซิร์ฟมันมีอันนี้เด้งขึ้นมาว่ะ อย่างเอา มีคนจ้องลุมกูเยอะเลยยึดแม่ เฮ้ย โอ้โห ไอชิบหายกูไปเซิร์ฟอื่นก็ได้แม่งเซิร์ฟนี้แม่งลุมชิบหายเลย เฮ้ยแม่งมีการแจ้งเตือนเยดโด โอ้โอ้โอ้ Sharky ถูกใจสิ่งนี้ เฮ้ย ตอนสี่ล้านเราเข้าเซิร์ฟเราไม่แจ้งเตือนนะแต่เวลาเราขึ้นห้าล้านปุ๊บเวลาเราเข้าเซิร์ฟปุ๊บมันมีแจ้งเตือนว่ะ เชด ไอ้เหี้ยกูตื่นเต้นว่ะสวยอ่ะชอบอ่ะ ชอบมากๆสับเข้าไป ฟัน ลาก่อนพ่อหนุ่ม โบ๊ะเข้ามาเอาเฮ้ย เฮ้ยมึงรอดได้ไงรอดได้ไง ฮะฮะ รอดได้ไงเอ้าแม่งมีฮาคิสังเกตอีก ล่วงไปอีกหนึ่งครับ ไอ้เหี้ยกู combo เฮ้ย combo มั่วตะกี้นี่ แม่งมั่วไปหมดเฮ้ยเยสมีสองแสนด้วยเหี้ย ต่อยเข้าไปครับฟันเข้าไปล่วงไปอีกหนึ่งดีโอ้โห combo อย่างแรง มาอุ้ยแจ้งเตือนอีกแล้ว โอ้ถูกใจว่ะเฮ้ยขึ้นห้าล้านปุ๊บเราแจ้งเตือนอย่างนี้นี่ฮะ เฮ้ย แต่กูแปลไม่ออกหรอกแต่รู้ว่ามันแจ้งเตือนอะ <laughs> มา มีใครจะเซ้งกับเราหรือเปล่าเจอแล้วหนึ่ง โดดเข้าไปสับก่อนเลยแล้วก็ต่อยเข้าไปล่วงไปครับคอมโบเดียวพอ แม่งเลื่อนมาน้อยเกินไปเอาไอ้นี่ต่อเลย เอา อยู่ใน safe zone ออกมาพ่อหนุ่ม เร็วๆเอาเฮ้ยโปรดีกว่า สับเข้าไปต่อยล่วง จัดการโปรไปหนึ่งครับ จี เอ็ม ผมเป็นคนดีของสังคมมากๆ โดดเข้าไปสับ ต่อยเข้าไปแล้วก็ฟันอุ้ยไม่ตายโอ้มันไม่ตายอย่างนั้นเหรอปิดฉากด้วยหมัดเลยครับรออะไรล่ะ เฮ้ยขึ้นใคร หลบมาก่อน โอ้เซิร์ฟนี้ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยฮะ ไม่มีคนออกมาเลยอ่ะ มังกือ โดดเข้าไปสับที่หน้าแล้วก็ต่อย ชัวเขาให้เฮ้ยมันเปิดฮาคิสังเกต จะไปไหนล่ะแล้วจะไปไหนได้ล่ะ สับเข้าไปอีกทีต่อยเข้าไปฟันเข้าไปสามหมื่นแปดอ่ะจะตายจะตาย ขอต่อยหน่อย เออตุ้มแตก ป๊าบ แจ้งเตือนแจ้งเตือนอันสุดสวยเออ มา ขอล่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้ มีสี่หมื่นด้วย ก็เปิดก่อนเลยละกันอ้าวเฮ้ยอ้าวแม่งปิด พี วี พี เหรอ มา เอาเอาเอา เปิด พี วี พี แล้ววิ่งหนีเข้า safe zone คืออย่างวะ เฮ้ย เจอวะ เจอวะ ป๊อปปี้เอา สับบ่ถึก เฮ้ยไอ้ไอ้นี่มันรอจังหวะเราแบบเผลอว่า แต่เวลาเราจะบวกกับมันมันวิ่งหนีเข้า safe zone ไอ้เหี้ย อะไรกันครับเนี่ย โอเค ไม่มีคนครับท่านผู้ชมเอาเลยโอเคครับเซิร์ฟนี้ไม่มีคนให้ค่าเลยอยู่แต่ใน safe zone โอเคครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับและในวันนี้เราก็ขึ้นห้าล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วมาถึงครึ่งทางของสิบล้านแล้วนะครับผมนะอีกแค่ห้าล้านเราก็จะได้ดาบ Hunter Hunter แล้วนะครับผมโอ้โหอีกตั้งห้าล้านอีกกี่เดือนกี่ปีครับเนี่ยเออช่วงนี้ผมก็ขี้เกียจล่าด้วยแหละค่าหัวมันเลยขึ้นช้า ฝากทุกคนให้กำลังใจผมด้วยนะครับนะเออและในวันนี้ผมได้อันนี้มาด้วย การแจ้งเตือนมันบอกว่าระวัง Sharky ได้เข้าสู่ทะเลนี้แล้วเออประมาณนี้ เช เป็นอะไรที่ ก็ ก็ดีใจนะที่มันได้มาเนี่ย แต่มันก็มีข้อเสียอยู่นะไอ้เหี้ยเวลามันแจ้งเตือนอย่างนี้เนี่ยทุกคนในเซิร์ฟก็จะรู้เว้ยว่าเราเข้าเซิร์ฟมาแล้วแม่งพวกนั้นแม่งก็จะลุมฆ่ากู แม่ง แค่กูเป็นคนดังในเซิร์ฟนี้ทุกคนก็จ้องจะฆ่ากูมากพอแล้ว
ยิ่งมีแจ้งเตือนขึ้นมาอีกไอ้สัส
แต่กูไม่น่ารอดเลยราคาหัวยากขึ้นกว่าเดิมสองเท่า แม่งจ้องจ้องจะมีคนลุมเยอะเลยอ่ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ฝากทุกคนกดไลค์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมบ๊ายบายครับ